ไหนทำบ่ได้มาเฮากะ มันเป็นทำง่ายทำเนี่ย โอ้ย เม่นได้เฮาทำนี่นะมาไหลนะ เฮากลัดอยู่โนะพี่ ไปไปไป โอ้ยขอไปปิดโอเด้ สบายดียามแต่เช้านี่ก็เฮาก็ตื่นแต่นอนนะ หาตื่นแต่นอนเฮาก็สีนึ่งข้าวได้นี่ก็ นึ่งข้าวเฮาก็เกมได้พามาเฮาดงเฮาป่าได้มื้อนี้ได้ ยามเช้านี่อากาศยามเช้าก็มันหนาวได้เมื่อคืนนี่ก็ เฮาก็โอ๊ยนอนแล้วหดช้ำลิ้นได้เมื่อคืนนี่ได้ ความหนาวของมันนะ วันนี้เข้าก็สินึ่งข้าวนะอากาศยามเช้าก็ ทางเสนกของห้องบ่หลายนะ มื้อนี้ มื้อนี้เฮาก็ ดังไฟสินึ่งข้าวได้มื้อนี้ บ่อนนึ่งข้าวก็เฮาย้ายนะย้ายบ่อนนึ่ง บ่อนดังไฟนะ ตู้จะกินนมก็บ่กินหมานะกะ มื้อนี้เสียงนกฮ้องบ่หลายเด้อมื้อนี้ไอ้ แต่เก่านะฮ้องหลายนะ มามาโซนกับหมูมีผู้หนึ่งนึ่งผู้เดียวนึ่งเขากะ เขากับทาน มันสุกแล้วหักสีเท่าได้ มาก็นอนเฮงเดียวอยู่กับแม่นะ อ่าน ทางพวกก็มีมาป้าฮอนได้ มาจอก หอนจำเสา โอ้ยมาหาพบนะมันมันไล่โลดมาจอกนะ มาป้าเด้ มาไล่ครบได้มาอะไร โอ้มันหอนอยู่ชุดเสียงเสียงหอนมันนะ มันมีมาป้าได้อยู่แถมหายอย่างใดไก่เขานี่มาย่างนะไก่เขานะมากิน มาจอกนะ ยามเช้ามันหนาวเด้ ก็นั่งต้องนั่งพิงไผ่ได้ ยามหนาวนี่ แมลงมันก็ดังไผ่พิงมันหนาวแมลงนะ ยาก ไปทางไห้ เข้าทางไห้เฮ้อเตะเอาได้มันหนาวนี่ไร เข้าทางไห้ต่างสู่กลางคืนกะ ฮ้อนทั้งหมดได้ คันยามหนาวที่แรกนะ กลางคืนก็ไม่ได้อยู่ได้เหรอนะทางไห้กลางคืนนะก็เว้นนี่พากินก็เว้นนี่นะ ยามเช้านี่นะ จะมาเท่าเข้านะมันนี่ ใบตองนะ อ๋อ นี่มีที่เชียงจักเป็นป้านไม้นะ เขาป้านไม้เฮิดนะ คือเข้มไม้เข้มโซนนั่นนี่กะ อันนี้ครับก็ถ้าเขายากเขาก็ สิไปแล้วมันนี่กะ ก็เกมไปได้ มาครับเล่นก่อนละมันหืดนี้ไปนะมาเฮามานี่ เฮาก็พาหายเฮานี่นะไปนะ มันนี่เขาเลาะเขาดกนี่นะ ตัดหาหมูตามดกนี่แหละกัน มันก็สิพออีบ่เฮาไปนี่นะ อืมตอนนี้เป็นปลาสิพันนะ นี่กูไม่ให้ได้นี่ ผมพอเป็นไม้เนี่ย โอ้สูงแต่ได้กูให้ งานของเฮาได้ปลาสิพันนี่ได้ โอ้ มันเฮาในไปได้ นก ถ้ามันมีนี่นะมาเฮาต้องไหลนะ มาเฮาไปเลย เฮาไปพังตัวมา เฮานะ เสียงหมาคนได้ คนในปลายพันนะ ต้นไม้ลำนี้ง่ายได้ต้น อยู่กลางปลายสะพาน โอ้ยาวผมได้ทั้งใหญ่ทั้งยาวได้ไม้ลำนี้ มันเป็นดงใหญ่นะดอนเฮาเฮาไปเนี่ย ปลาตัว หมูมาเกิกอยู่เป้โน่น ตอนนี้เออตัว โอ้หมุนไหมนะ หมูมาเกิกมันสีแล้วนี่ มามาแล้ว มาละ มาอะไรล่ะ เจ๋งเลยไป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  โอ้ไปเลย ไป เอาเอาละ อะไรอ่ะ โอ้จุดเฉียงมันเลย ไปเลย โอ้ยทางมาพี่น้อง มาทำมาได้ สิ่งเขา ในทำพวก วันนี้เขากลางเหวได้นี่ มันเกตมันก็ ทำออกมานี่ก็มันก็มาปองเหวอยู่ไหน นี่กันมัน เขาก็นั่งรับนี่ มามันออมเลยในทำนี่ ผู้หนึ่งคู่เขาก็มาแล้วรัดทางหลุมผู้รัดทางถึงสองคนได้ กลางก็บอกแหทางหลุมนะ มันนี่เขาหมู่เขากลางหลุมผู้นี้กลางเหว ตามแม่ไปทางมาเลย เอาพุทธนะทางปุ๊บปุ๊บนั่นโอ้แล้วเนี่ย นี่ถนังรัดไหม นี่มันรัด มันโอ้จะปองเหวนะ มันต้องมาปองเหว มาคนนี้ มาเฮาเม็ดได้มาได้เฮาในทำเขาไหมล่ะ ฮะ มาออมเลยเด้ไม่ทางไปเด้มึง ฮะ ทับได้หรือในไหน ไม่ทับได้บนเปรมลูกเนอะ อาชายอตีได้ ตันไม่ค้อนโลดตีนะ มาใช้ไม่ค้อนปอกเชอ ทาอะไรแบบนี้ ทำออกมา เพิ่งเติมได้เป็นชั่วโมงได้อยู่นี่ได้ มาออมหลังมีทางออก เมนกะ โอ้ได้ได นำถือมาเฮาทอดออกกันนี่กองฟูนี่โลด น้ำใหญ่แต่น้ำเมนนะ โอ้ทำก็เลิกเติบได้ มันเป็นหูลมเข้ามานะ โอ้มานอนเผาได้ มันเผาเมนแต่ไหนหู มันโมโอเด้ มันมีหูเปลว เอาไปมีทางออกมาตันเด้ โอ้เด้ มาก็นอนเผาเลยอยู่ในหู <laughs> นอนเผาแล้วมากะ ทั้งทั้งทั้ง คือเชียงควักนะ มันนี่ มันนี่กับเม่นเฮาก็ถือว่าบ่ได้นะมันนี่เฮาก็ สิ รอหาตัวใหม่มันนี่ ตัวเองก็ค้ำนะ แต่มันเฮาทำมันก็บ่อ้อได้มาเฮาเฮาไปก็ มาเฮาก็เจ็บช่องโตได้มาเฮาได้ น้ำเม่นถือนะ มาเฮาก็ตัวน้อยนี่เจ็บ ไปชึ่งไปชึ่งน้ำเม่นถือเด้ สิบเอ็ดเล่มตัวนี้นะน้ำเม่นถือนะ เฮาถอดออก เจ็บเลยตีนมาอีได้ มันนี่เขาก็ย่างผ้าโศกนี่ ไป ตัวเองก็สิขับน้ำมันนี่ หากออกไปที่ทาง อืมแล้วกินในอยู่กะต้มปลานี่กะ ก้อยปลาแน่ ตัวนี้ก็เจียวเพมัน แล้วก็มากิน ปลาข้าวต้มแล้วแหละนี่ เอาหิวข้าวแห้งเลย ปฏิเช้าไม่ได้กินข้าว อืม แซ่บได้ มาทุกคนมันเข้ากัน ครับกับต้มปลา ไปแล้วเมนก็ไม่ได้เมนนะ มาเจ็บ มาเจ็บสองโต ตัวหนึ่งห้าเล่ม ตัวหนึ่งสิบเอ็ดเล่ม ตัวหนึ่งน้อยสิบเอ็ดเล่ม น้ำเมนถือนะ ถ้าก็ไม่พีละบ่ได้ละ ข้าวคนนึงข้าวชุกหักไปเลยเช้านี้ข้าวเช้าไปปั่น โอ้ เมื่ออยู่ข้าวเม็ดเลย พี่เม้นมาคำปั๊บ อันนี้ละหาไม้เชียงเมง เชียงเมงกินหาไม้ก็ กินข้าวแซ่บ เชียงเมงครับ พญากินข้าวบ่แซ่บ จะเม่งว่า เออมื้อเช้าบ่ต้องปั้นข้าวเนอะ พญาไปแต่เช้าได้ พาหาไหม โยยากกว่าปั้นได้เขา เช้าไปแต่เช้า คำปับมาโย มาน้ำแกงหน่อไม้ก็มาย่างโลด การคือเมง ฮอดว่าหาไม้ย่าง ฮอดมาย่าง ไปมือเท่าคำมาอยู่ บ่แซ่บบ่แม่นแล้วกินข้าว คนแบกกองเฮากับตกเฮาทำเลย เอาไว้ได้เลย เฮ้เฮาโทรศัพท์ถ่ายอ่ะ อืมยำหมูข่าล่ะ